ไป
ว้าว
เพื่อนเพื่อน ครับ เหนื่อย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อย อยากจะบอกกับทุกๆคนว่า
ว่า
ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ ตอนซ้อมไม่ได้ยืนอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่ ฉันเจอวินเหรอตอนนั้นใช่
อ่า
ครับผม
ฉันสลับก่อนไหม
ปกติฉันต้องเจอคลิปต้องเจอคลิปเราเราเรากลับสู่เดิมก่อนดีกว่า
ฉันต้อง ฉันต้องเจอใคร อ่ะเรา
อ่าอยู่ไหนล่ะ
มึงไม่ต้องไปไหน
อยู่ไหนล่ะแต่เป็นแบบแคบ
อยู่แล้วเหรอ เราอยู่ไหน
อ่า ประมาณนี้
อ่ะ อย่างนี้ประมาณนี้
เอ้าก็เหมือนเดิมนี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
พวกเราพวกเราซ้อมกันมาดี
ปกติ ปกติปกติ
ใช่วันนี้อะไรๆก็ถูกทั้งนั้นแหละใช่ถูกหมด
ใช่ใช่ใช่ อ่ะก่อนอื่นเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้ถ้ายืนตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ หรือว่าต้องถอยไปนิดนึง หรือว่าอยู่ประมาณตรงนี้ดีแล้ว
ที่ที่กรี๊ดคิดถึงพวกเราหรือดีใจที่งานนี้มันยังมีฮะทุกคน ดีใจที่วันนี้เกิดขึ้น
ครับ
ดีใจที่วันนี้เราได้มาเจอกัน
จริง ไม่ใช่แค่พวกเขา
ใช่
เราก็อยากกรี๊ดเหมือน
พวกเราก็เหมือนกัน
พวกเราด้วย
กันอ่ะมาหนึ่งสองสามนะ
ผมว่าเรา sound check กันก่อนดีไหม
อ่าได้ เอาบ้านไหนก่อน
อ่า เอาใคร
ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ food support ด้วยนะครับอิ่มเลยฮะ
ครับ
ใช่ เอา baby อยู่ไหน baby โว้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยอยู่ทุกที่เลย
ฝั่งนี้ ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ทุกที่เลย
ครับ
Baby is everywhere
โอ้ตรงนี้ก็มีโอ้เพียบเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รักทุกคนเหมือนกันนะครับ
เอาละตาเราแล้วพี่ เอาไง
ตบเหรอเราเหรอ
ขอเสียงเพียยาวหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีนะครับ และผมชอบอย่างหนึ่ง
ยังไง
light stick เนี่ย เปลี่ยนสีตาม
ใช่ วันนี้เรามีกระบองไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งฮอลเลย
Yes sir
อยากได้สีอะไรเราแค่พูดจะเป็นไปตามนั้น
ได้เอาเอา
สุดท้ายแล้ว
ลองดู ลองดู
ใหญ่ ๆ เลย ขอขอเงียบๆก่อน ทุกคนเงียบๆก่อน ทุกคนเงียบๆเลยนะ
เอาทุกคนเตรียมชาร์จพลังนะครับ
เงียบๆก่อนหนึ่งสองสามเงียบ
โอเค
ขอเสียงไม้วิ่งหน่อยครับ
โอ้โห
อย่าหยุดอย่าหยุดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
save คอไว้มันจะมีโชว์สนุกสนุกอีกเยอะเลย
อ่ะ
save คอไว้ก่อน
หยุดหยุด